เพื่อนดูนะครับผม โอ้โห ผึ้งเยอะมากเลย
ที่มี น้ำนะครับนี่คือเป็น แหล่งน้ำนะครับ เลยนะครับผม ก็ อันเดิมเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะตอก ตะปูแบบนี้นะครับผม ตอกตะปู ไว้นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ผมทำเสร็จ
เพื่อนๆรังนี้ปีที่แล้วไม่เข้านะครับผม ปีนี้เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับผม โอ้โห ผึ้งเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดู หรือว่าไปทำอันที่ปีที่แล้ว เข้ามานะครับผมอันที่ปีที่แล้วเข้าเรา ก็จะทำใหม่ให้มันเข้ามาอีกนะครับ อันนี้ปีที่แล้วไม่เข้านะครับผม
ส่วนรังนี้ปีที่แล้วก็เข้านะครับผมเอาได้ น้ำหวาน4 กิโลนะครับส่วนเทาะรังนี้ ก็ผมใช้มา 5-6 ปีแล้วปีนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วมัน ชำรุดมัน เสียหมดแล้วนะครับผม มันผุหมดแล้วผมคงต้องหาอันใหม่มาวางนะครับผม เสียดายมากเลยนะครับ ตรงนี้ ผมต้องหา มาทำใหม่ก็ ผมมีที่ บ้านหนองอีก5 ลังนะผมลังนั้น5 ลังนั้นก็เข้ามาทุกลังนะผมก็ได้เอาแล้วยังไม่ได้ไป ซ่อมแซมมันนะครับว่า เดี๋ยวคลิปหน้าผมคงต้องเข้าไป ซ่อมแซมแล้วก็คงต้องหาอีก 3 ถึง 4 ลังมา วางตรงจุดนี้นะครับผม ก็เป็นอัน ที่น่าเสียดายนะครับ ก็รอชม คลิปต่อไปนะครับว่าผมจะ หามาใส่แบบไหนวางแบบไหนอีกนะครับผม ขอบคุณครับ